ลูกพี่ งานเข้าอีกแล้วเช้านี้เนี่ย เฮ็ดจั่งใดล่ะทีนี้ อะไรของเอ็งวะเลียง หน้าตาเอ็งตื่นมาเชียว แผ่นพื้นสำเร็จรูปชั้น 2 นะลูกพี่ ที่เราเทท็อปปิ้งไปเมื่อวานนี้นะ แผ่นมันโก่งโค้งงอเห็นได้ชัดเลยพี่ เอาไงดีเนี่ย อะไรวะ แผ่นพื้นโก่ง งานเข้าแต่เช้าเลยเหรอวะ ปกติเราก็ปรับตัวทำตามแบบทุกอย่าง เหล็กสงเหล็กเสริม ระดงระดับเราก็เป๊ะหมดเลยนะ แผ่นพื้นรับน้ำหนักไม่ได้ อย่างนี้มันก็ต้องโทษผู้ออกแบบแล้วว่ามันเกี่ยวอะไรกับเรา มันก็โก่งเฉพาะ 4 เมตร 50 กับ 5 เมตรครับลูกพี่ โรงงานผลิตแผ่นพื้นสำเร็จรูปที่ส่งมาให้เรานี่ ผมว่ามันผลิตไม่ได้คุณภาพแน่ๆเลยพี่ เอาไงดีวะเนี่ย แผ่นพื้นโก่งลงนี่มันเรื่องใหญ่เลยนะวะเนี่ย เอาไงดีวะ เทท็อปปิ้งไปแล้วด้วย แล้วเราจะบอกพี่วิทย์ดีไหมเนี่ย ถ้าแกรู้เนี่ย ผมว่าแกสั่งทุบทิ้งแน่ๆเลย วันนี้นะ ถ้าเอ็งไม่บอกแกนะ แกก็รู้อยู่ดี ตาแกนี่ยังกะเหี่ยวนี่ ปุ๊บปุ๊บ มองนี่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จริงลูกพี่ ยังไงเดี๋ยวแกก็เห็น ไปเลียงไป เอ็งไปตามพี่วิทย์มาไป ยังไงถึงไหนถึงกันวะ อาจจะไม่ต้องทำอะไรก็ได้ จริงๆ มันก็อาจจะไม่ใช่ความผิดของเราก็ได้ เอ็งไปตามพี่วิทย์มาด่วนเลย เฮ้ย พี่วิทย์มาเร็วจัง สวัสดีครับพี่วิทย์ครับ